Happy birthday, happy birthday. ครับ Happy birthday to you. รวยรวยดังดังตลอดไป ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแฟนคลับด้วย ครับผม
เดี๋ยวรอรอรับประทานเค้กนะครับ
ขอบคุณ
โทรศัพท์ใครครับอยู่ที่ผมนะครับ มารับได้ครับ
ครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากเลยนะครับที่ทำให้ศรรามน้ำเพชรมี ทุกวันนี้ได้นะครับ รวมทั้งศิลปินคนอื่นๆด้วยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า จะตอบแทนยังไงดีนะครับแต่ก็ ศรรามน้ำเพชรก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับจะตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็จะเป็นเด็กดีนะครับแล้วก็ เป็นเด็กดีนะครับ ก็หวังว่า เราจะมีแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้ศรรามและก็คณะศรรามน้ำเพชรไปนานๆนะครับขอบคุณครับ
ปรบมือหน่อยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณแฟนคลับทุกกำลังใจทุกดวงเลย
ครับเรารักเพชรนะครับ
สีอะไรครับ
สีอะไรครับ
ขอบคุณศิลปินมากนะครับ
ครับผม
ถูกต้องครับสีแดง
ถูกต้องครับ
ยี่ห้ออะไรครับ อ่า
โนเกีย
เพื่อความปลอดภัยไง
ครับแล้วก็
ไอ